ก็คือมีลดราคาลงมานิดหน่อย แต่ว่าซื้ออันนี้แล้วแถมเมนูเหล่านี้ค่ะ ซื้ออันนี้อ่ะแถมโค้กแถมเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้ลดลงมาเยอะ แล้วก็
ลดราคาด้วยแถมด้วย แต่ว่ากำไรยังเหลือ
ใช่ หลังจากพาสต้ามาใช้เนี่ย1 เดือนเนี่ย เราเริ่มเห็นว่าจาก ticket size เดิมเนี่ยค่ะ 200เนี่ยมันเริ่มขยับเป็น 230 240
นั่นหมายถึงว่าจำนวนลูกค้าเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย แต่เขาจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาวันละ 3,000 บาท
ใช่
เดือนหนึ่ง 90,000 บาท
ใช่ จากการที่ไม่ได้ต้องมี operation เพิ่มอะค่ะ ไม่ต้องจ้าง marketer อันนี้ใช้ซอฟต์แวร์เดือนละ1,000กว่าบาท
วันนี้คุณผู้ชม ผมพามาอยู่กับร้านที่ชื่อว่า Pasta Ama ร้านนี้เป็นร้านที่เริ่มต้นจากในแอป Delivery นะเขามีแต่ Cloud Kitchen เขาไม่มีหน้าร้านเลย และเขาก็ขยายสาขามาเรื่อยๆ จนณวันนี้เขามีหน้าร้าน แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราจะมาคุยกับเขาเราไม่ได้คุยกันว่าเขาเริ่ม Cloud Kitchen มาได้ยังไง เราจะพามาคุยกับบริษัทหนึ่งที่ไปช่วยเขาในการทำให้เพิ่มยอดขายได้ผ่านการทำโปรโมชั่นด้วยระบบ AI วันนี้ผมจะพามาคุยกับดรมิน ดรมินเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า EATLAB EATLAB เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เจ้าของร้านอาหารสามารถสร้างโปรโมชั่นได้โดยอัตโนมัติ เราแค่ใส่ข้อมูลไป ระบบมันจะ run โปรโมชั่นทุกอย่างมาเอง แล้วบอกด้วยว่าเมนูไหนควรจับคู่เมนูไหนเพื่อสร้างกำไร และต้องตั้งราคาขายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าระบบ AI ที่มันอัจฉริยะแบบนี้เนี่ยมันช่วยร้านอาหารอย่างพาสต้าอาม่าได้จริงหรือเปล่า นี่เรามาดูเมนู signature ของเขาที่เขาบอกว่าเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าซอสศรีราชา บวกไข่ออนเซนเบคอนกรอบ อันนี้ผมว่าเป็นตัวอย่างของการคิดเมนูที่ดี เพราะว่าปกติร้านทั่วไปเขาจะเป็นแค่สปาเกตตี้คาโบนาร่าแต่ว่าทีเนี้ยเขาใส่ character บางอย่างเข้าไป เขามีคำว่าซอสพริกศรีราชาบวกไข่ออนเซนกรอบด้วยเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีเมนูเยอะมาก ข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างซาลซ่า mango อะโวคาโดจากร้านที่เริ่มต้นแค่เป็น cloud kitchen เล็กๆเนี่ยเขาก็สร้างเมนูที่เป็นเมนู main dish เมนูที่เป็น upselling เมนูที่เป็น appetizer ขึ้นมามากมายเต็มไปหมดเลย ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ พอเมนูมันเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า ผมว่าเขามีหลักเป็นร้อยเมนูนะ ถึงเวลาที่เขาจะพ้องเพิ่ม ticket size แล้วคือการที่ทำให้คนหนึ่งคนเข้ามาและจ่ายเงินกับเขามากขึ้น เขาเริ่มไม่รู้แล้วว่าเขาจะต้องทำเซตเมนูยังไงดี เขาจะทำแคมเปญโปรโมชั่นอย่างไรดี ก็เลยเป็นที่มาที่เขาเข้าไปคุยกับ EATLAB ว่า เอ้ย เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำแคมเปญโปรโมชั่นอย่างไร เพื่อที่กำไรเขายังจะคงเยอะอยู่ แต่ก็ทำให้ลูกค้ายอมที่จะจ่ายและรู้สึกคุ้มค่าด้วย เขามีโจทย์ที่ชัดเจนก่อน เขาเลยเริ่มเข้าไปหา EATLAB ซึ่งเดี๋ยวเราก็เข้าไปคุยกับดรมินกันว่า EATLAB เข้ามาช่วยร้านพาสต้าอาม่าได้ยังไงกันบ้าง คุณมิ้นครับ วันที่พาสต้าอาม่าหรือจีเจ้าของร้านเนี่ยเข้ามาคุยกับคุณมิ้นเข้ามาด้วยโจทย์อะไรอ่ะ
ร้านพาสต้าอาม่าเนี่ยเป็นร้านที่ขายดีอยู่แล้วค่ะคุณต่อ ก็คือร้านที่ขายดีเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยยอดขายเขาน่าจะดีอยู่แล้วจำนวนคนเข้าร้านเยอะ แต่คำถามคือมันดีกว่านั้นได้ไหม
โจทย์ก็คือเหนื่อยเท่าเดิมได้รายได้และกำไรเยอะขึ้น
ใช่ นอกจากนั้นอีกก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือว่าพอร้านขายดีเนี่ยเขาอยากขยายสาขา เขาเห็น location ที่น่าสนใจที่อยู่ในกลุ่มที่ฐานลูกค้าของเขาเนี่ยน่าจะไป ก็เลยเป็นที่มาว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยจะเอาเมนูไปทั้งหมดเลยไหมแบบ100-200เมนูเลยหรือเปล่า แล้วถ้าอย่างนั้น operation หลังบ้านอ่ะมันก็ใหญ่เป็นพวงใหญ่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยการเพิ่มเมนูเยอะๆมันก็ทำให้โอกาสที่ลูกค้าจะสั่งซื้อก็เยอะแต่จริงๆมันก็มาพร้อมกับภาระการจัดการและการสต็อกที่มันเยอะเหมือนกัน
ใช่ คือเราก็เลยมาลองศึกษา คือที่เนี่ยข้อดีก็คือเขามีการบันทึกข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะก็
บน POS
ใช่บน POS เราดูจากข้อมูลการขายเป็นหลัก เอาข้อมูลนี้โยนเข้าไปในตัว AI ที่เราพัฒนาขึ้นมา หลังจากนั้นมันจะบอกว่าลักษณะลูกค้าเนี่ยปกติเขามักจะซื้ออะไรร่วมกัน
ก่อนที่จะเข้ามาดูว่าแล้ว AI มันทำงานยังไง EATLAB คืออะไรครับ
ค่ะ คือ EATLAB เราเป็นระบบที่ดึงข้อมูลจาก POS มาช่วยเจ้าของร้านในการวิเคราะห์หาลักษณะการซื้อร่วมกันของเมนูเนี่ยแล้วผลที่ได้ออกมาจากแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็คือเป็นโปรโมชั่นคำว่าโปรโมชั่นไม่จำเป็นต้องลดราคาตลอดไป
บางครั้งเราอาจจะเป็นการจับคู่เมนู bundle ทำเป็นเซตเมนูทำเป็น party set อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าของร้านอย่างเราอ่ะมโนเองล้วนๆ
ส่วนใหญ่จะคิดเอาเองค่ะอาจจะด้วยไม่มีเวลาหรืออะไรต่างๆ
แสดงว่าจริงๆเนี่ยการทำงานของ EATLAB มันคือการทำงานอยู่บนข้อมูลที่ร้านค้าเขาเก็บมาอยู่แล้วนั่นหมายถึงถ้าร้านไหนไม่ได้มีการบันทึกเลยระบบ POS ไม่มีทางใช้ได้โปรแกรมนี้
ถูกค่ะใช่ใช่ที่สำคัญเลยก็คือเขาก็ต้องบันทึกจำนวนคนที่มาต่อบิลนั้นๆคนเรามาทานอาหารมันเป็น occasion เหมือนเรามาฉลองหรือเรามาอาจจะมาทานคนเดียวหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตัวเลขของจำนวนคนที่มาเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอำนาจในการจ่ายเงินพอสมควรนะคะมันคือการที่เจ้าของร้านรู้สิ่งนี้มันมีประโยชน์กับเขามากนอกจากเรื่องของการเอามาจัดโปรโมชั่นแล้วเนี่ยเขายังเอามาคิดในเรื่องของวิธีการที่จะ expand กลุ่มลูกค้าเราสามารถแบ่งกลุ่มลูกค้าได้ไหมว่าเป็นกลุ่มแบบไหนแล้วถ้าสมมติเราอยากจะทำให้ธุรกิจเนี้ยโตไปด้วยการขยายสาขาเงี้ยเราควรจะจับกลุ่มไหนต่ออะไรเงี้ยค่ะ
จุดมุ่งหมายของการใช้งาน EATLAB คืออะไรครับ
EATLAB จริงๆเราเป็น Marketing Platform แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วย Product แรกของเราก็คือระบบช่วยคิดโปรโมชั่นทำให้ร้านที่มีลูกค้าประจำอยู่แล้วเนี่ยเขามียอดที่โตขึ้นแต่ก็ถัดไปเนี่ยเรามองว่าร้านทุกร้านต้องการให้ลูกค้าเข้าร้านต้องการให้จำนวนคนมาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็จะเป็น step ถัดไปที่เราจะพูดถึง awareness building อะไรต่างๆของร้านค่ะ
แล้วทีนี้การที่ร้านใช้ EATLAB เขาจะได้อะไรครับ
ปัจจุบันนะคะก็คือ EATLAB มีตัว Product อันนึงที่ชื่อว่าคู่คิดร้านอาหารช่วยผลิตโปรโมชั่นไอเดีย ให้กับเจ้าของร้าน
หมายถึงว่าแค่ใส่ข้อมูลการขายเข้าไป EATLAB จะทำการ generate โปรโมชั่นออกมาอัตโนมัติ บอกว่าเมนูไหนใช้กับเมนูไหนต้องขายราคาเท่าไหร่พวกนี้หมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะการซื้อร่วมกันของเมนูเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกอันเราจะต้องควรมาทำเป็นโปรโมชั่นนะคะมันควรจะไปดูเทียบว่า Ticket Size ของร้านน่ะเท่าไหร่ถ้าสมมติว่า Ticket Size เราเนี่ยมันสูงกว่าราคาของเซตนั้นก็ไม่ควรมาจัดเพราะแปลว่าเซตนั้นมันจะทำให้ Ticket Size เรา drop
กลายเป็นว่าบางแคมเปญโปรโมชั่นแทนที่จะทำให้ร้านขายดีมากขึ้นถ้าเราไม่เข้าใจข้อมูลตรงนี้ร้านจะขายดีน้อยลงอีก
คือเขาจะรู้สึกว่าเขาขายดีอยู่แต่ทำไมยอดขายมันน้อยลง
ตก โอเค
อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวอยากให้ดร.มิ้นเปิดให้ดูว่าระบบมันเป็นยังไง
คือ ค่ะ ได้ค่ะ
เริ่มต้นใช้งาน EATLAB ยังไงครับคุณมิ้น
ค่ะง่ายๆเลยค่ะเราเริ่มเข้ามาที่ eatlab.ai เนี่ยกดสมัครตอนนี้ทดลองใช้งานฟรี1เดือนค่ะเจ้าของร้านต้องมี POS นะคะเมื่อกี้ที่คุยกันพอกดตึ้งสมัครเข้ามาเราก็ล็อกอินเข้ามาคราวนี้ถ้าใช้ข้อมูลแล้วเนี่ยอันนี้คือหน้าตาหลังที่เราอัปโหลดข้อมูลเข้าไปแล้ว 2-3 นาทีเราจะได้ผลออกมา
นี่คือพอผมสมัครแล้วผมแค่ใส่ข้อมูล POS 2-3 นาทีมันออกเป็นข้อมูลแบบนี้เลยอันนี้มันจะบอกว่าเลยว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยมีลูกค้า1คนกี่บิล2คนกี่บิล3คนกี่บิลเหรอครับ
ใช่สรุปให้
อ๋อมันก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเฉลี่ยของร้านเราต่อโต๊ะอะแบบไหนเยอะกว่ากันเราก็สามารถออกแบบหรือจัดโต๊ะให้มันสอดคล้องกับจำนวนลูกค้าที่มาได้
ค่ะ ให้เหมาะ ใช่ค่ะเราจะเห็นอีกอันนึงก็คือยอดเฉลี่ยต่อบิลก่อนนะคะร้านอ่ะมักจะเอายอดขายรวมหารด้วยจำนวนบิลแล้วบอกว่าเนี่ยคือยอดเฉลี่ยต่อบิลแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็จะได้ตัวเลขแบบเนี้ยมันจะ NA นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเรามองว่าเฮ้ยคนส่วนใหญ่อ่ะเขาจ่ายต่อบิลเท่าไหร่ข้อมูลนั้นอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะเราต้องการทำให้คนส่วนใหญ่จ่ายเยอะขึ้นเอายอดขายต่อบิลหารจำนวนคนต่อบิลนั้นๆพูดนี้ก็ได้แล้วก็เอามาพอตกราฟ
อ๋อนอกเหนือจากการที่เรารู้และข้อมูล POS หลายๆ POS เนี่ยเขาสามารถคำนวณยอดขายเฉลี่ยต่อคนได้ต่อบิลได้อัตโนมัติแต่เขาจะไม่เห็นกราฟแบบนี้และก็ทำให้เขาไม่รู้ว่าไอ้คำว่าเฉลี่ยเนี่ยมันคือมันต้องมีคนที่น้อยกว่าและคนที่มากกว่าแต่คนแบบไหนล่ะที่มันเยอะกว่ากันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่
ถูก ถูกค่ะแล้วร้านนี้เขาทำเมนูดีเขาออกแบบ pricing ของเมนูมาดีมากทำให้พฤติกรรมลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงค่ากลางๆของเมนูได้จริงๆ
ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาในคลิปกันต่อไปนะครับ อยากชวนทุกคนมางานที่ชื่อว่า Space and Franchise Matching 2022 จัดขึ้นในวันที่ 6-7 ธันวาคมนี้ เป็นงานที่เราจะรวมพื้นที่เช่าทั่วประเทศ และแบรนด์แฟรนไชส์ให้ทุกคนได้เลือกช้อปปิ้งกันในงานเดียวเลย ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของงานคือเป็นงานเดียวที่รวมพื้นที่เช่าในปั๊มน้ำมันทั้งประเทศไทยมาไว้ในงาน ฉะนั้นถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ก็อยากจะเรียนเชิญทุกคนแล้วอย่าลืมมาเจอกัน ทีนี้พอเราใส่ข้อมูลไปแล้ว AI ก็จะทำการวิเคราะห์ให้เห็นภาพรวมของธุรกิจ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะต้องทำแคมเปญอะไรครับ
อ่ะอย่างอันนี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้เราเห็นตัวเลขว่าเฉลี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจ่ายต่อคนเนี่ยอยู่ที่มี2กลุ่มเนาะกลุ่ม185ถึง200กับ200ถึง 320 เวลาที่แคมเปญออกเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่นี่มาที่นี่2คนถูกไหมคะประมาณ2คนคูณ180ก็เป็น360
ครับ
เพราะฉะนั้นแคมเปญที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมียอดรวมเกิน 360
ที่มากกว่า 360 เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ดูข้อมูลตรงนี้ แล้วปรากฏว่าเราดันไปทำเซตเมนูสำหรับ 2 คนในราคา 320 เราอาจจะได้ลูกค้าที่สั่งเมนูเซตนี้เยอะขึ้น แต่รายได้เฉลี่ยจะตกลงต่อบิลทันที
ใช่ ร้านเนี้ยเขาพิเศษตรงที่เขาขายทั้งพาสต้าแล้วก็ขายทั้งอาหารญี่ปุ่นพี่จีก็เลยมาด้วยคำถามว่ามันมี combination ไหนไหมที่พาสต้ากับอาหารญี่ปุ่นมันเข้ากัน
อ๋อ
เผื่อว่าอันเนี้ยเป็น concept ที่จะไปขยาย
ซึ่ง AI มันจะคำนวณว่ามันมีหลายคนที่สั่งสปาเกตตี้3ชีสบวกกับข้าวปลาแซลมอนย่างซาลซ่าอะโวคาโดเขาก็จะ assume ว่าไอ้นี้น่าจะทานด้วยกันได้
ค่ะ
เซตเมนูแบบนี้แทบจะไม่ได้เรียกว่าลดราคาเลยด้วยซ้ำ
ไม่ลดเลยค่ะโปรโมชั่นมีหลายแบบค่ะคืออันนี้เป็นโปรโมชั่นแบบไม่ต้องให้เขาคิดเยอะคือลูกค้าดูได้แล้วก็เราก็ upsell เลยค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่า EATLAB ก็ทำให้เลือกเลยว่าจะทำเป็นแค่ bundle เพื่อให้ง่ายต่อลูกค้าในการสั่ง หรือเราจะทำโปรโมชั่นราคาเพื่อดึงดูดลูกค้าแต่กำไรยังคงเหลืออยู่
ค่ะ ใช่กำไรเยอะขึ้นก็คือโปรโมชั่นลดราคาเนี่ยไอเดียมันก็คือว่าถ้าเกิดลดราคาลงทำให้จำนวนการสั่งเพิ่มขึ้นมากพอนะคะมันก็คุ้มที่จะทำก็อันนี้มันจะคำนวณให้ว่ามันคาดว่าการลดราคาเท่านี้จะเพิ่มจำนวนได้เท่าไหร่แล้วต้องเพิ่มมากกว่ากำไรที่หายไปอะค่ะก็ถึงจะเป็นการแนะนำจะมีดาวด้วยนะคะ
อ๋อ 5ดาวนี้คือ recommend แนะนำ
โอกาสขายใช่ก็โอกาสขายสูงนะคะมีโปรโมชั่นแบบอื่นอีกนะคะก็คือโปรโมชั่นแบบซื้อครบเท่าไหร่แถมฟรีอะไร
อ๋อ
อันนี้ก็คือเหมือนกันให้ ticket size มันเพิ่มเมื่อกี้โปรโมชั่น3แบบเนี่ยเรามีอีก2อันนะคะเป็นโปรโมชั่นแบบจัดเซตใหญ่เลยนะคะก็คือมีลดราคาลงมานิดหน่อยแต่ว่าซื้ออันนี้แล้วแถมเมนูเหล่านี้ค่ะซื้ออันนี้แถมโค้กแถมเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราคาก็ไม่ได้ลดลงมาเยอะแล้วก็
ลดราคาด้วยแถมด้วย แต่ว่ากำไรยังเหลือ
ใช่สุดท้ายก็จะเป็น lunch set จริงๆร้านนี้มันจะมีช่วงเวลาที่คนมาคนเดียวอยู่พอสมควรเหมือนกันค่ะก็คือทำยังไงจากเดิมเนี่ย200กว่าๆใช่ไหมคะเป็น269 spend ต่อคนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นโปรโมชั่นแต่ละตัวเนี่ยจริงๆจะมีตัวอย่างที่เป็น template โปรโมชั่นให้ด้วย
อ๋อ คือหมายถึงว่า
กรณีขี้เกียจ
ถ้าเกิดผมอะเห็นแล้วว่าผมใช้ EATLAB แล้วมีโปรโมชั่นแบบนี้ออกมา EATLAB สามารถช่วยทำ template artwork ง่ายๆได้ด้วย
ถูกค่ะเราก็อัปโหลดรูปอาหารของเรามาอยู่ในนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเรารูปอาหารเนี่ยมาใส่ในนี้ตึ้งตึ้งตึ้งก็จะได้เป็น
อ๋อ ครับ
template กดปริ้นออกมาได้เลยค่ะ
คุณมินครับทีนี้หลังจากที่ Pasta Ama มาใช้ EATLAB เนี่ยผลลัพธ์ทางธุรกิจเป็นยังไงครับ
ค่ะก็จริงๆตั้งแต่หลังจากพาซ่ามาใช้เนี่ย1เดือนเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าจาก ticket size เดิมเนี่ยค่ะ200เนี่ยมันเริ่มขยับเป็น 230 240
คุณมิ้นบอกว่า average check ต่อหัวอยู่ที่ 200 บาทเป็น 230 เพิ่มมา 30 บาทอาจจะดูเหมือนน้อย แต่ถ้าสมมุติวันหนึ่งลูกค้าเขามีอยู่ 100 คน นั่นหมายถึงว่าจำนวนลูกค้าเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย แต่เขาจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาวันละ 3,000 บาท
ใช่
เดือนหนึ่ง 90,000 บาท
ใช่จากการที่ไม่ได้ต้องมี operation เพิ่มอะค่ะไม่ต้องจ้าง marketer อันนี้ใช้ซอฟต์แวร์เดือนละ1,000กว่าบาท 1,599 ค่ะ
ตีซะ1,600ถ้าเพิ่ม ticket size ต่อหัวได้ 30 บาท เดือนละ 90,000 บาท
อืม
กำไรอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทหรือ10,000 เสียเงิน
อืม
1,500 เอ้าก็คุ้มตั้งแต่เดือนแรกเลยครับ
ก็เทิร์นตั้งแต่เดือนแรกเดือนแรกใช้ฟรีด้วยค่ะ
คุณมิ้นทำเหล่านี้ขึ้นมาเพราะอะไรครับ
เริ่มต้นเนาะมันมาจากความบังเอิญนะคะเรามาเจอโอกาสว่าเราใช้เทคโนโลยีในการทำ prediction ของแบบสต็อกอะไรเงี้ยค่ะดูว่าแบบซื้อขายหุ้นยังไงใช่ไหมคะเราก็ลองมาทดลองกับร้านอาหารเราเห็นว่ายอดขายของร้าน EATLAB เองค่ะเราสามารถทำให้โต3เท่าได้ใน6เดือนแต่ตอนนั้นทำทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่ออกแบบ
ครับ
เมนูว่าไหนต้องอยู่ก่อนกันทำเมนูใหม่เขียนโปรแกรม AI เพื่อให้มันคิดสูตรอาหารอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็มาเจอว่าเฮ้ยเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายแบบเห็นได้ชัดในเดือนแรกเลยส่วนตัวเนี่ยคือเป็นคนที่อินกับแบบคนทำมาหากินน่ะ
อืม ครับ
คือเราเป็นแบบชีวิตปากกัดตีนถีบอะค่ะคือความพยายามที่ลงไปในแต่ละวันเนี่ยเราอยากให้ผู้ประกอบการพวกนี้ค่ะเขาสามารถที่จะได้เครื่องมือที่ทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะ
นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณมิ้นพยายามจะทำคือทำให้คนเหล่านี้เขาขยันเหมือนเดิมแต่ผลลัพธ์ทางธุรกิจเขาดีขึ้น
ใช่ใช่มันมีโอกาสในการที่เทคโนโลยีอะค่ะจะสามารถพลิกเกมของสังคมทุนนิยมให้เป็นอะไรที่มันเป็นโลกที่น่าอยู่ขึ้นนะคะสำหรับทุกคน
จะเห็นแล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มดีๆของสตาร์ทอัพไทยมากมายเต็มไปหมดให้เราได้มีโอกาสใช้แล้วก็เพื่อช่วยเหลือ SME อย่างเรา ถ้าเราจะต้องใช้พลังของเราในการคิดในการทำอะไรเองทั้งหมด เราอาจจะไม่เหลือเวลาไปบริหารจัดการธุรกิจเลยก็ได้ ก็อยากจะฝากแพลตฟอร์ม EATLAB สำหรับเจ้าของร้านอาหารทุกคนด้วย ผมเชื่อว่าเขาตั้งใจทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยทุกคนจริงๆ และเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาทุกคนลองไปใช้งาน EATLAB กันดูว่าเฮ้ยเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เขามีวิธีการใช้งานยังไง แล้วที่บอกว่า AI มันคิดออกมาเลยเนี่ย มันคิดออกมาเป็นแบบไหน แล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าครับ